สนับสนุนโดยมีเป๊ปซี่ก็มีประสบการณ์ดนตรีแปลกใหม่เสมอ อดทนมุ่งมั่นกับการเรียนที่สำคัญรู้จักหาตัวช่วยเพปทีน Genius Generation รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ฟีโน่ใหม่รักยกกำลังสอง ผงซักฟอกเป่าซิลเวอร์นาโน กติกาแจ็คพอตจตุระเหยปิงปองข้ามแก้ว อุปกรณ์ในเกมนี้ก็มีแก้วสี่ใบที่มีน้ำจนเต็มลูกปิงปองหนึ่งลูกกติกาก็คือผู้แข่งขันต้องเป่าลูกปิงปองที่ลอยอยู่บนแก้วที่มีน้ำข้ามต่อไปยังแก้วถัดไปโดยที่ลูกปิงปองห้ามหล่นเด็ดขาดรับเงินรางวัลสะสมแก้วละ หนึ่งหมื่น บาทโดยในแก้วที่สี่จะมีระยะห่างมากกว่าแก้วอื่นถ้าเป่าลงทั้งสี่แก้วรับไปเลยเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งแสน บาทแต่ถ้าเป่าพลาดเกมจบทันทีและเงินรางวัลที่สะสมมาจะลดลงครึ่งหนึ่งขอให้ผู้แข่งขันโชคดีครับ
มาแล้วนะครับกับช่วงเวลาของแจ็คพอตจตุระเฮ้ยสี่ครั้งแสนนะครับ
อืมครับผมกติกาของเราไม่ยากนะครับผมอาจจะรู้กติกาไปแล้ว
ครับ
พี่สมจิตครับ เป่าลูกปิงปองนะครับ
ครับ
ให้ลงแก้วที่มีน้ำอยู่
ฮะ อืม
พอเป่ามาที่แก้วนี้
ฮะ
รับไป หนึ่งหมื่น บาท
อืม
หลังจากนั้น ให้พักแป๊บหนึ่งประมาณ
อืม
ไม่กี่วิ
อืม
แล้วก็เป่าต่อครับ
อืม
มาที่แก้วที่สอง สองหมื่น บาท
อืม
เฮ้ย
พอสองหมื่นปั๊บ
ครับ
มาตรงนี้ครับเป่ามาที่แก้วนี้
เอาเท่าไหร่
สามหมื่น บาท
เออ เห็นไหม
และแก้วนี้ครับ
เท่าไหร่
เป่าได้ลงแก้วนี้รับไปเลยครับ หนึ่งแสนบาท
เฮ้ย จะตุลา
อ่ะโอเคนะครับพี่สมจิตครับแต่ละครั้งขอให้รอฟังสัญญาณจากผมก่อนแล้วกันนะครับนะ
ครับ
หนึ่งหมื่นแรกครับถ้าเกิดพร้อมแล้วรอฟังสัญญาณนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ครั้งที่หนึ่งเชิญครับ
ดูทิศทางลมนิดนึงฮะ
มีกระเทาะมีกระเทาะ
เลยเปลี่ยนร้อยมาแล้ว
มีกระเทาะมีกระเทาะเออ
เลยเปลี่ยนร้อยมาแล้วเลยเปลี่ยนร้อย
ครับผม มีกระท้อขอบแก้วนิดหน่อยนะครับผมตอนนี้นะครับผมพี่สมจิตนะครับทำด่านแรกผ่านนะครับรับไปก่อนเลยครับ
ครับผม ครับ
หนึ่งหมื่น บาท อันเนี้ย
ครับ
อยากจะบอกว่า
ครับ
ที่ผ่านมาผู้แข่งขันเนี่ยผ่านทุกคน
ครับ ผ่านทุกคน
เพราะว่าอันแรกเนี่ยมันชิว
ครับเออ
นะครับผม
มา แก้วที่สองมาดีกว่าพี่เอาละครับระยะห่างเท่ากันนะฮะหนึ่ง สองและสามถ้าข้ามปุ๊บ สองหมื่น บาท
ครับ
ถ้าร่วงลงมา หนึ่งหมื่น ที่ได้ไปเหลือครึ่งเดียวเหลือ ห้าพัน บาท
ครับ
นะครับ ถ้าพร้อมนะครับ เชิญครับพี่ โอ้ย
แก้วที่สองนะครับ
เร็ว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 เก่งอ่ะ
พิชิตไปแล้วครับ
ครับผม
เดินทางมาถึงแก้วที่สองเท่ากับตอนนี้ครึ่งทางแล้วนะครับ
ครับผม
รับเงินรางวัลไป สองหมื่น บาทแล้ว
สองหมื่นผ่านไป แก้วที่สามนะครับสามหมื่นบาท
เฮ้ย
หรือจะเหลือแค่
คือเป่าแบบ
หมื่นเดียว
เป่าแบบมีทักษะด้วยนะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับพี่ สามหมื่นครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ตอนนี้ครับ
เอาละส
แชมป์โลิกแชมป์โลกของไทยแลนด์ครับผม
ครับผม
เดินทางมาถึงแก้วที่สามครับเงินแสนเข้ามาใกล้อีกด่านเดียวเท่านั้น
ครับ ถูกต้องครับ
ตอนนี้พี่สมจิตรับไปแล้วครับ สามหมื่น บาทครับ
สามหมื่นบาทครับโอ้ย
ตอนที่เป่าเนี่ยนะแต่ละ step เนี่ยดีใจกว่าตอนได้แชมป์โลกอีกไหม
โอ้ย
ฮะ
ก็ก็ดีใจครับมันเป็นความสามารถอีกแบบหนึ่งแต่ว่ามันจังหวะมันอยู่ที่จังหวะลมด้วยครับ
เออ เออมันกดดันต่างกันไหมฮะ
โอ้พอกันนะแต่ว่ามันมันยากช่วงสุดท้ายเนี่ยต้องใช้พลังเยอะหน่อย
อ่า อ่า
จ้ะ
โอ้โห
ถ้าเยอะเกินก็ข้าม
โอ้โหนะฮะ
อ่าจะข้ามนะครับผมต้อง
น้อยเกินก็ไปไม่ถึง
ใช่ครับ
อืมพอดีพอดีนะครับ
ครับ
อ่านะครับครับ
ผม ตอนนี้นะครับพี่สมจิตทำใจดีๆ
ครับ
สูดลมหายใจเข้าลึกนะครับผมพร้อมสำหรับด่านสุดท้ายหนึ่งแสนบาท
อืม
พร้อมไหมยังครับ
พร้อมครับ
รอสัญญาณรอสัญญาณจากคุณจรถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมนะครับ
ซาวมา
มา
ซาวอ่ะ
เอาละครับ ถ้าเกิดพร้อมเชิญครับพี่
โอ้ย เงินหนึ่งแสนบาทครับไม่น่าเชื่อความหวังจากคนไทยทั้งประเทศไม่ได้ครับ
โอ้ถือว่าไม่สำเร็จนะครับโอ้ สรุปก่อนแล้วกันนะครับพี่สมจิตของเรานะครับพลาดนะครับในครั้งสุดท้ายนะครับรับเงินรางวัลไปทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ยอดพี่
และวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับผมและกระซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยครับ
Exit Roll On ครับ
มันฝรั่งแท้ทอดกรอบเทสโต้รสต้มยำทะเลและหอยเชลล์อบเนยครับ
เครื่องดื่มเพปทีนครับ
ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวจากยิลเลต
โยเกิร์ตดัชชี่ไบโอครับ
เครื่องดื่มเป๊ปซี่
โซเชียลแอปจาก Happy ครับผม
อื ม
และขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะฮะกับกิจกรรมดีๆนะฮะสำหรับคนที่มีความฝันนะฮะอยากจะเป็นนักร้องคุณภาพนะครับแล้วก็มีซิงเกิลเป็นของตัวเองนะครับเพราะตอนนี้นะฮะไทยสมุทรประกันชีวิตนะฮะร่วมกับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะฮะ Present My Idol Season สามนะฮะค้นหานักร้องหน้าใหม่ประดับวงการนะครับ
ครับผมโอกาสตามฝันมาถึงแล้วนะครับผมทุกท่านนะครับผมเพราะว่าเขาบอกว่าซีซั่นนี้เนี่ยค้นหานักร้องแค่สี่คนเท่านั้นนะครับผมที่จะได้มีซิงเกิลนะครับผมเป็นของตัวเองเลยอืม
ใช่แล้วครับนะฮะแล้วก็ยังมีรางวัลให้ได้ร่วมลุ้นอีกมากมายเลยนะฮะยังไงก็สามารถดูรายละเอียดได้เลยนะฮะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มายไอดอล ดอท คอม นะครับแล้วก็ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มายไอดอล นะครับและแน่นอนที่สุดนะครับวันนี้เกมเหลือเกินของเราสนุกแล้วก็มันแล้วก็ลุ้นกันแบบสุดๆเลยนะฮะต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสามท่านด้วยนะฮะขอบคุณนะคร
ขอบคุณครับ
ับ แหม
ขอบคุณครับ
มันกันแบบสุดๆนะครับนะฮะแล้วกลับมากระตุกต่อมสมองนะฮะกับเรื่องเหลือเชื่อเหนือค่าประหลาดใจได้ใหม่นะทุกคืนวันพฤหัส ห้าทุ่มสี่สิบแบบนี้นะครับ
กับเกมเหลือเกินครับเกมโชว์ที่จะทำให้คุณผู้ชมทึ่งจนต้องร้อง
เฮ้ยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เกมเหลือเกินสัปดาห์หน้าพบกับสารพัดเรื่องไก่ที่คุณจะต้องทึ่ง
ข้อใดต่อไปนี้นะครับเป็นพฤติกรรมเหนือคาดของไก่ครับ
และแจ็คพอตจตุรเฮ้ยที่ลุ้นกันแบบสุดๆ
เชิญครับ
พลาดไม่ได้เกมเหลือเกินสัปดาห์หน้าครับ